ชวบแฮปแฮป สวัสดีสวีดัตยามเย็นเพื่อนๆชาว FC ที่น่ารักของพีพีนะจ๊ะ วันนี้มีอีโคคาร์นะ มือเดียวป้ายแดง
ต้องครับพี่
ห้าหมื่นโลเพื่อนๆ มือเดียวป้ายแดงอีกแล้วมาให้ชมกันนะจ๊ะก่อนรับชมคลิปสายจ้างไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่พีหรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้นะครับขอรับชมคลิปเราก็อยู่กับน้อง X นะครับ
สวัสดีครับพี่
อยู่กับพ่อบ้านด้วยแหมยิ้มหวานเลยนะชอบแอบส่งสายตามาด้วยนะครับแอบมองเสียงนะจ๊ะวันนี้นะเพื่อนๆนะเรามีมิตซูบิชินะครับ Mirage สวยๆห้าประตูนะเพื่อนๆนะปี สองพันสิบสาม มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ด้วยนะครับ รถสวยมากๆนะแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับมือเดียวป้ายแดงแล้วก็ไมล์เท่าไหร่นะน้องเอ็กซ์
ไม่เพียงแค่ห้าหมื่นโลครับพี่คันนี้
สุดยอดนะ
เดี๋ยวป้ายแดงของแท้ครับผม
บอกเลยว่าสวยกันจินๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ บอกเลยคันนี้ แสนตุยตุย แสนตุยตุยก็มารับไปเลยนะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าฟ้าจะเป็นสีส้มๆนะ
ครับผม
สีจะเพี้ยนไปไหมเนี่ยไม่เนาะ ได้อยู่เนาะ ดูฉากนี้เพื่อนๆขอทราบแล้วหน่อยฮะ
เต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  เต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 
อืม ซาวอะไรครับเนี่ย
ครับผม
ดูดูภายในเลยดีกว่าครับพ่อบ้านครับ ภายในนี่ก็ถือว่าสวยสะอาดนะครับแผงประตูก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับแล้วก็เบาะผ้านะครับไม่มีขาดนะเป็นลายรังผึ้งสวยๆนะ เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยนะครับขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับผมเป็นปุ่ม
สะอาดมาก
Start ด้วยเพื่อนๆนะครับ พ่อบ้านครับ โอ้โหดูนะฮะลีลาการสตาร์ทนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
ของแท้ครับผม
Engine Start นะครับไฟติดแล้วก็ดับไปช่องแอร์นะครับก็ยังสวยงามอยู่นะครับแอร์เออตัดปกตินะจ๊ะเพื่อนๆนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงแอร์ใช่ไหม เรือนไมล์ตรงนี้ฮะ ห้าหมื่นโลเพื่อนๆ ตะโกนทำไมเนี่ยเจ็บคอแล้วเนี่ยคอนโซลคอนโซลสวยนะช่องแอร์โอเคนะ สวยอะแสนกว่าบาทผมบอกเลยนะจริงๆเป็นฝั่งนู้นกันได้ฝ้าหลังนะแล้วก็มีสปอยเลอร์ตัวนี้ไฟติดไหมพ่อบ้านเดี๋ยวเหยียบเบรกพี่ดูนิดนึงเลย พ่อบ้านเหยียบเบรกให้พี่ดูนิดนึง อ๋ออย่างเจ๋งครับใช้ได้นะสปอยเลอร์ก็ใช้ได้ด้วยแอร์แห่ไม่มีใครรับเลย ฮะ
สปอยเลอร์พี่
ขอบคุณครับน้องเอ็ก
ครับผม
ไฟติดหมดทุกดวงนะไฟสองป้ายทะเบียนก็ใช้ได้นะครับผม อ่ะเราไหนมาทางท้ายแล้วเปิดท้ายพี่ดูนิดนึงฮะ เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะเพื่อนๆนะสวยงามโช้คอัพใช้ได้นะครับไม่มีย้วยไม่มียวบนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถวางของได้นะครับถอดออกตรงนี้ปุ๊บก็สามารถจอดเก็บได้เบาะหลังพับได้ด้วยนะ
ใช่ ผมว่าผมได้ดี ถูกต้องครับพี่
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับแผงประตูข้างสวยสะอาด เบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีขาดนะเพื่อนๆนะ
แอร์เย็นมาก
ลายรังผึ้งนี่คือสวยๆเลยนะแอร์เย็นนะ โอ้โหเจี๊ยบอะจริง นี่ฮะคอนโซลคอนโซลสวยเห็นบอกว่าผมวิ่งมาตั้งแต่สามหมื่นโลนะสี่หมื่นโลนะยังอยู่ครบเลยนะฮะตอนนี้ห้าหมื่นโลแล้วนะครับน่าจะหนึ่งหมื่นโลซิลิติกแท้พรมเดิมด้วย มิซูบิชิ แผงประตูสวยสะอาด เบาะก็ ยังสวยอยู่ เดี๋ยวขอดูฉากนี้ดีกว่ามืดละ พับได้ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวพับเบาะพี่ดูนิดนึงฮะ โอเคครับอ๋อนี่พับชิ้นเล็กได้หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็สามารถพับชิ้นใหญ่ได้ด้วยนะครับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะพ่อบ้านครับเดี๋ยวพับเบาะพี่ดูนิดนึงฮะนี่ครับผมแล้วก็ดึงสายจากด้านหลังเบาะนะครับแล้วก็พับลงปกติเดี๋ยวขอดูก่อน นี่ฮะอ๋อโอเค พอพับเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ได้พื้นที่ในการ
ห้องเครื่องเยอะแยะเลยครับผม
เก็บของวางของได้มากขึ้นเลยนะจ๊ะ
ก็
รถเดิมมาเนี่ยจริง เพื่อนๆทุกกระเบียด แล้วรถดีฮะ
ใส่ปลาเก๋าครับผม
จับกันหน่อยโอเคไม่ลืม ไฟหน้าก็ยังสวยใสอยู่นะ ภาษีสองห้าหกแปด อะไรจะเดิมบางเฉียบเฉียบได้ขนาดนี้ เราลองขึ้นเลยครับพ่อบ้านครับ โอ้โห
ดังแล้วพี่ใจเย็นนะ
ซ้อมไว้ก่อน แบตเตอรี่ใหม่นะครับแล้วก็ห้องเครื่องสวยสะอาดนะเพื่อนๆนะ ชุด เอ บี เอส Airbag พวกนั้นก็ยังเดิมนะคำว่าน็อตไม่มีขยับนี่ต้องคันนี้เลยนะเพื่อนๆแหลม แหลมแหววจริงๆนะครับคานหน้านี่เดิมนะครับแล้วก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับหัวโช้คนะครับ เดิมอ่ะมืดก็จริงแต่ยังเห็นอยู่นะมาสักหนึ่งรอบพอบ้าน Mitsubishi MIRAGE ห้าประตูปีสองพันสิบสาม Auto มือเดียวป้ายแดงปุ่มสตาร์ทนะครับกุญแจรีโมทคอนโทรลแล้วก็ล้อแม็กยางใหม่สปอยเลอร์ไฟเบรกภาษีหกแปดใช้ยาวๆเลยอุ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
ต้องครับพี่
หลายรายการนะเกินเท่าไหร่ดีคันนี้
จัดไปเบาๆพี่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับผม
ตุ้ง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 พี่บอกเลยคันนี้ราคากลางมีตั้งแต่แสนสามแสนห้ายันแสนแปดเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็นปุ่มสตาร์ท เอ บี เอส Airbag คู่มือเดียวป้ายแดงห้าหมื่นโลด้วยเพื่อนๆจ๋าไฟแนนซ์มีสองแสนนะจะได้สองแสนสบายๆเลยนะแต่เราขายแค่
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันครับพี่
ออกรถหนึ่งพันบาทได้ไหม
ต้องออกได้ครับผมออกได้ทุกอาชีพด้วย
ไม่มีปัญหานะ
มาคุยกัน
ขอบคุณมากๆนะครับมีอะไรฝ่าย เอฟ ซี นะ
ก็เช่นเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube พี่พีชื่อ พี พี Auto Car Two Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลยครับพี่
เหมือนจะหลับแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ครับผม
วันนี้ต้องนิวหยุดด้วย
ต้อง
เหลือสองคนปะ
ต้องรีบไปก่อน
ไม่ไหวแล้วหิวแล้วหมูกระทะดีกว่า